เค สวัสดีครับทุกคนนะเราก็มาเรียนกันต่อนะครับ วันนี้เราจะมาเรียน การต่อจากคราวที่แล้ว คือคราวที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องปริพันธ์สามชั้นกันตามปกติเนาะอ่าก็คือปริพันธ์สามชั้นที่ขอบเขตมันเป็นค่าคงที่ก็จะได้อ่ารูปทรงสามมิติที่เรา integrate เนี่ยเป็นกล่อง คราวนี้เนี่ยเราจะทำในกรณีทั่วไปก็คือมันไม่ใช่กล่องอีกต่อไปแล้ว เรามีบริเวณ เรามีรูปทรงสามมิติที่มันไม่ใช่กล่อง แต่เราอยากจะ integrate สามชั้น เหนือบริเวณนั้น เราควรจะทำยังไง เราไปดูกันเลย อ่ะสมมุติว่าเรามีไอ บริเวณอันนี้ก็นะ ก็มองให้มันเหมือนเป็นแบบว่าพีระมิดใช่ไหมฐานสามเหลี่ยมที่มันพุ่งขึ้นไปอย่างเงี้ยเป็นแบบว่ารูปทรงที่มีสี่ด้าน ใช่ไหมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปทรงสามมิติที่เราสนใจ เราก็จะเรียกตรงนี้ว่า G เนี่ยก็จะเห็นชัดๆว่า G ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่กล่องใช่ไหมไม่ใช่กล่องสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีหกด้าน บนล่างซ้ายขวาหน้าหลังอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นแบบบริเวณโดยทั่วไปที่ไม่ใช่สี่เหลี่ยม เราอยากจะรู้ว่า ถ้าเรา อยาก integrate สามชั้นบริเวณ G ฟังก์ชันของเรา x y z dA เออไม่ใช่ dv มันจะเป็นอะไรเราต้องทำยังไง อ่ะอันนี้ต้องเตือนก่อนเลยว่าจะค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นขอให้ตั้งใจนะครับโอเค เราทำอย่างไร อันนี้เนี่ย เราจะใช้ความรู้เรื่องการ integrate สองชั้นเข้ามาช่วยเนาะ โอเค แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะเริ่มต้นด้วยการบอกว่าเอ่อถ้าเรามีบริเวณเอ่อที่เรียกว่า R เนี่ยเป็นแบบสองมิติเนาะเราก็ทำได้สองแบบ dx dy กับ dy dx เพราะคราวนี้เนี่ยในสามตัวแปร มันมี dx dy dz ใช่ไหมคราวนี้เนี่ยเราก็ทำได้หลากหลายเลยทำได้หลายแบบเลย เราทำได้เยอะมากใช่ไหมเพราะว่า dx dy dz อะเราจะสลับกันไปมายังไงก็ได้เนาะอันนี้ก็ถ้าเกิดลองนับดูก็จะรู้ว่ามันได้หกแบบเลยทีเดียวเป็น dx dy dz dx dz dy dy dx dz อะไรก็ว่าไปเนาะอ่ะแต่ตอนเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำให้ดูในกรณีที่เป็น dz ลองดู dz dx dy กับ dz dy dx ก่อน อ่ะหลักการเนี่ยคือ อ่ะเราจะแบ่งการการแบ่งการ set up เป็นสองส่วนก็คือ dz ข้างในกับ dx dy ข้างนอก เราจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือเราจะหา dz ก็คือส่วนนี้ใช่ไหมเราจะดูว่า dz เป็นเท่าไหร่ แล้วก็เราก็จะดูว่า dx dy เนี่ยเป็นเท่าไหร่ ใช่ไหมอ่ะลองมาดู dx dy ก่อนเพราะ dx dy เนี่ยง่าย จะบอกถึงบอกง่ายมันแค่ใช้ความรู้เดิมที่เรามาเนาะ หาขอบเขตของ integrate สองชั้น dx dy อ่ะ integrate สองชั้น dx dy เราต้องทำยังไง สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นก็ง่ายได้นิดเดียวก็คือให้เรามอง บริเวณของเราอะแล้วก็มองภาพฉายลงมาแกน x y อ่าหลักการจะเป็นอย่างนี้คือเรามองภาพฉายของรูปทรงของเราอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังหมายหมายถึงอะไรเนาะให้มองว่ามันเป็นมีเงาลงมาที่ระนาบ x y แล้วก็หาว่าอ่าอ่าไอระนาบ x y ของคุณอ่ะบริเวณนั้นเป็นบริเวณอะไรจากสามมิติมันก็จะเหลือสองมิติเนาะจากรูปทรงในสามมิติถ้าเกิดเรามองเงาที่มันตกที่พื้นก็จะเหลือแค่สองมิติเราก็ดูว่าเงาตรงนั้นน่ะเราสามารถเขียนอินทิเกรตสองชั้นได้อย่างไรนะก็จะใช้ความรู้ที่เราเรียนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วจัดตั้งอินทิเกรตสองชั้นขึ้นมาเนาะในกรณีนี้อาจะหน้าตาอย่างนี้ก็คืออ่าให้นึกภาพว่านึกภาพได้สองแบบนะคือคุณมีหลอดไฟก็ได้อยู่ข้างบนแล้วก็ดูว่าไอเงาที่เกิดขึ้นจากหลอดไฟนี้กระทบลงบนรูปทรงสามมิติเนี่ยมันหน้าตาเป็นไงสิ่งที่โดนบังอ่ะก็คือจะเป็นตรงนี้ถูกไหมอืมหรืออ่าหลายๆคนเห็นภาพอีกแบบหนึ่งคือเข้าใจจะเข้าใจมากกว่าคือให้มองไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นฟองน้ำแล้วคุณก็กดจากด้านบนเลยดันมันลงมาแล้วก็มองว่าที่มันติดอยู่ที่ระนาบ x y มันหน้าตาเป็นยังไงสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือไม่ว่าคุณจะมองยังไงปุ๊บผลที่ได้เนี่ยก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ถูกไหมอันนี้เนี่ยก็จะเป็น r แล้วคุณก็หา r มาว่ามันคืออะไรในสองมิติแล้วคุณก็ทำแบบนั้นเนาะอันนี้หลักๆก็คือมองภาพให้เป็นสองมิติแล้วก็ใช้ความรู้การตั้งอินทิเกรตในสองมิตินะครับโอเคและ dz ล่ะ dz ต้องทำยังไงอ่ะข้างในสุด dz จะอารมณ์เดียวกับการอินทิเกรตสองชั้นเหมือนกันก็คืออ่าเราจะลองให้ถ้าเกิดเป็นอินทิเกรตสองชั้นเนี่ยเราจะลากนิ้วเนอะถ้าเป็น y ก็จะลากขึ้นบน x ซ้ายไปขวา dz ข้างในสุดเหมือนกันแล้วก็ลองวิ่งตามแกน z ดูแล้วเราก็ดูว่าตอนมันเข้ารูปทรงเนี่ยมันจะมีพื้นผิวอยู่ที่มันจะเข้าพื้นผิวที่สมการอะไรแล้วก็ถามว่าสมการนั้นอะ z เท่ากับอะไรและตอนออกเราก็ดูว่าสมการนั้นอะ z เท่ากับอะไรเนอะในกรณีนี้ก็รูปทรงเราเป็นยังไงนะรูปทรงเราเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้ว z ของเราก็จะวิ่งอย่างนี้ปึ๊บใช่ไหมให้นึกว่ามันมีแบบว่าเอ่อซูเปอร์แมนบินขึ้นไปทะลุไอ้อันเนี้ยแล้วก็ทะลุไปเลยนะเพราะว่าเขาแข็งแรงมากก็เข้าไปอยู่ในกล่องแล้วก็ทะลุออกมาเออก็ถามตัวเองว่าตอนที่เขาทะลุเข้าไปอะสมการเนี้ยเป็นอะไรแล้วตอนที่เราเขาทะลุออกมาสมการเนี้ยมันเป็นอะไรเขียนอยู่ในรูป z แล้วก็เอาไปใส่เป็นขอบเขตนะอ่ะทำให้ดูก็คือตอนเข้าเนี่ยจะเข้าทางนี้แล้วตอนออกล่ะเราจะออกตรงนี้ไหมมันเข้าตรงที่พื้นและออกตรงที่เอ่อเป็นผนังเอียงๆเออเราก็ถามว่าตรงนี้เนี่ย z เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยตรงนี้เนี่ย z เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยนะประมาณนี้อ่ะเห็นอย่างเงี้ยแล้วจะงงลองไปดูตัวอย่างกันดีกว่า โอเค โจทย์ก็อาจจะเป็นอะไรแบบนี้เนาะ ให้หาอินทิเกรตสามชั้น ของอฟังก์ชันนี้ ฟังก์ชันก็จะง่ายๆ ฟังก์ชัน x โดยที่ g เนี่ยเป็นรูปทรงสามมิติ นะที่ล้อมรอบด้วยระนาบเอียงๆที่เรียกว่า x บวก สาม y บวก z เท่ากับหก แล้วก็ระนาบพิกัด อ่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มดูการระนาบพิกัดเนี่ยบอกเลยก่อนเลยว่ามันคืออะไร มันคือสามระนาบ x y x z y z ก็คืออ่าเวลาเราดู อ่า วาดแกนอ่ะก็คือไอ้ระนาบสามระนาบที่มันอยู่ที่ห้องเราอ่ะ อันนี้คือ x y เนาะ อันนี้คือ y z อันนี้คือ x z อืมก็คือเราจะมี อ่าระนาบมาอีกอันนึง แล้วเราก็ดูว่าระนาบอันนี้กับไอ้สามอันเนี้ยมันทำให้เกิดรูปทรงอะไรเนาะ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดดูตามคลิปที่แล้ว หรือคลิปสองอันที่แล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่าระนาบเนี่ยเราเคยคุยกันไปแล้วว่าวาดยังไงเนาะ เราก็หาแค่จุดตัดแกน เราก็จะบอกได้ว่าระนาบมันหน้าตาเป็นยังไงเนาะ อ่ะ ตัวนี้ จุดตัดแกน อ่า ผมบอกให้ฟังว่าจุดตัดแกนเป็นอะไร เป็นหนึ่งเอ้ย เป็นหก สอง หก วิธีการทำก็คือคุณแทนค่าไปอะไรเป็นศูนย์อะไรก็ว่าไป อ่า อ่ะ ถ้าเกิดใคร อ่า ถ้าเกิดใครสงสัยว่ามันทำยังไงก็ลองกลับไปดูสองคลิปที่แล้วได้นะ น่าจะสิบขีดหนึ่ง นะ แต่ว่าจุดตัดแกนก็จะเป็น หก สอง หก ก็จะหน้าตาแบบนี้ อ่า อันนี้เป็นหก อันนี้เป็นหก เป็นนี้เป็นสอง อ่ะ เราก็จะบอกว่า อ่า รูปทรงสามมิติที่เราสนใจเนี่ย มันก็คือพื้นที่ที่รอบล้อมด้วยระนาบนี้ ระนาบ x y ระนาบ x z แล้วก็ระนาบ y z ก็คือจะเป็นรูปทรงสี่ด้านที่มีด้านเป็น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่อันนี้นะครับ เนาะ อ่ะ แล้วเราก็จะมาทำอินทิเกรตสามชั้นดีกว่าว่าอินทิเกรตสามชั้นเนี่ยเราทำได้ยังไงประเด็นหลักๆเนี่ยเลยก็คือเราก็ต้องดูว่าเเราจะเอาอะไรไว้ข้างในสุด ซึ่งในกรณีนี้เราจะเอา dz ไว้ข้างในก่อน จะทำ อินทิเกรต อินทิเกรต dz แล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้และผมขออนุญาตทำเป็น dy dx แล้วกันนะ ได้ dx dy ก็ได้เหมือนกัน เนาะอ่ะก็จะมีทำเป็นสองส่วนนะก็คือทำ dy dx ก่อนแล้วก็ทำ dz อ่ะดูว่า dy dx ทำยังไง สิ่งที่ทำคือดูสองอันนอกก็คือดูภาพฉายสามดูภาพฉายมาที่เอ่อ มาที่แกน x y เนอะว่ามันเป็นอะไร เวลาเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บเราดูภาพฉายหรือไม่มองตรงนี้เป็นฟองน้ำเราทุบมันลงมาปุ๊บแบม เราก็จะได้อะไรตรงนี้มาถูกไหม ก็คือเป็นสมการเส้นตรง x y ที่ผ่านจุด อ่าตรงนี้ x ตรงนี้ y เนอะ หก สองนั่นเองอ่ะแล้ว r เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้อ่ะพอถึงตรงนี้ปุ๊บพอรู้อย่างนี้ปุ๊บสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณลบเรื่องสามมิติออกไปกันเลยไม่ต้องคิดถึงเรื่องสามมิติในหัวเลยคิดถึงแค่เรื่องสองมิติก็พอว่าถ้าเกิดคุณมี พื้นที่ตรงนี้เนี่ย ในสองมิตินะคุณจะตั้งขอบเขตยังไงเห็นไหมคุณก็มองว่าคุณอยากได้ type หนึ่งหรือ type สองเอ่ออันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ผมเอ่อ เอาสองอันนี้มารวมกันเพราะว่าหลักๆอ่ะถ้าคุณเอา dz ไว้ข้างในสุดข้างนอกอ่ะมันก็เป็นแค่ dx dy หรือ dy dx ก็คือเป็น type หนึ่งหรือ type สองนั่นเอง อ่ะแต่หลักๆก็คือพอถึงตรงนี้ปุ๊บคุณก็เลือกว่าจะทำ type หนึ่ง type สองแล้วก็ ดูว่าแต่ละแบบแบบอ่ะมันจะเป็นซ้ายขวาอะไรยังไงเนาะ อ่าอ่ะอันนี้ผมจะทำเป็น dy ข้างใน dx ข้างนอกแล้วกันเนาะ อ่า อ่ะต้องบอกก่อนว่าสมการนี้เนี่ย อ่าสมการเส้นตรงนี้มันจะเป็นสมการอะไรก็เหมือนเดิม กับสองคลิปที่แล้วก็คือสมการเส้นตรงนี้เราได้มาจากการที่ เราดูว่ามันเป็นสมการเส้นตรงนี้ ซึ่งมันคือกราฟตัดระนาบ ของกราฟนี้ต่อระนาบนี้ ถูกไหมอันนี้เนี่ยมันเกิดจากเราเอาระนาบเนี่ยมาตัดชับตอนที่มันตัดอ่ะมันก็ได้เส้นนี้มาเราก็ต้องดูว่าตัวนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรเกิดจากกราฟตัดระนาบ สองเอ่อ x บวก สอง วาย บวก อะไรวะ สาม วาย บวก z เท่ากับหก ตัดแกน x y เอ้ยตัดระนาบ x y แล้วระนาบ x y คืออะไรระนาบ x y คือ z เท่ากับศูนย์ ถูกไหม อ่ะอันนี้เราค่อยๆมาแล้วนะตัวนี้เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของ x บวก สาม วาย บวก z เท่ากับหกแต่เป็นส่วนของ x บวก สาม วาย บวก z เท่ากับหกที่ตัดระนาบ x y ก็คือ z เนี่ยต้องเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า x บวก สาม วาย บวกศูนย์เท่ากับหกนั่นเอง ก็คือตัวนี้ นะครับอ่ะผลที่ได้คืออะไรผลที่ได้คือคุณก็ ลองไปเขาเรียกว่าอะไรล่ะ วาดดูก็ได้ว่าถ้าตัวนี้เนี่ยถ้าคุณจะทำ dy dx อ่ะ dx อ่ะ ข้างนอก ก็คือ อ่า บริเวณของ x อ่ะ ซ้ายสุดเป็นอะไรขวาสุดเป็นอะไรซ้ายสุดเป็นศูนย์ขวาสุดเป็นหก ก็จะเป็นศูนย์ถึงหก อันนี้เนี่ยใช้ความรู้ที่เราเรียนกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะอ่าว่าเรามี r อยู่เราจะอินทิเกรตสองชั้นของ r ได้ยังไง ส่วน y เราก็ต้องลากนิ้วจากล่างขึ้นบนป้าบขึ้นไปแล้วก็ถามตัวเองว่ามันเข้าบริเวณตอนไหนออกบริเวณตอนไหนอ่ะเข้าที่ศูนย์ออกที่ตรงนี้ y เท่ากับเท่าไหร่ y เท่ากับหกลบ x ส่วนสาม ก็เป็นศูนย์ถึงหกลบ x ส่วนสาม นั่นเองครับ อ่ะอันนี้เราก็ได้ dy dx แล้วอ่ะทวนให้อีกทีหนึ่งทำยังไง อ่าวิธีการทำก็คือ คุณดูอันนี้ แล้วคุณก็ทุบมันลงมาว่า อ่า กราฟตรงเนี้ย ในสองมิติ บริเวณ R เป็นยังไงแล้วคุณใช้ความรู้เรื่องการตัดตั้ง อินทิเกรตสองชั้น อ่าแล้วพอถึงตอนนี้เราก็ต้องมาดูว่า z ของเราอ่ะ dz เราจะทำยังไง เนาะอ่ะเราทำ dx dy dx ไปแล้วต่อไปก็ต้องเป็น dz dz เนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือใช้หลักการเดียวกันแต่ว่าทำเป็นสองมิติสามมิติก็คือคุณต้อง วิ่งจากล่างขึ้นบนตุ๊บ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 ทะลุขึ้นไปใช่ไหมตุ๊บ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 ทะลุออกมาได้ประมาณนี้อ่ะแล้วก็ถามว่าตอนเข้าเนี่ยมันเข้าอะไรตอนออกเนี่ยมันออกอะไรนะอ่ะตอนเข้า ตอนเข้าคืออันนี้ อ่ะผมแยกออกมาแล้วกันนะเข้าคืออันนี้แล้วก็ถามว่าตรงนี้เนี่ย z เท่ากับอะไร แล้วตอนออก เราออกตรงนี้ ตรงนี้เนี่ย z เท่ากับอะไร อ่ะตรงนี้ก็ต้องวิเคราะห์กันหน่อยตัวนี้เนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของระนาบ x y เนอะก็คืออยู่ที่พื้นไม่ว่าจะมองยังไง บนจุดนี้ทั้งหมด z ก็เป็นศูนย์ส่วนอันนี้ มันเป็นระนาบที่เราสนใจที่โจทย์เขาให้มาตั้งแต่ตอนแรกก็คือไอ้ระนาบ ตัวนี้ใช่ไหม x บวก สาม y บวก z เท่ากับหก อ่าเพราะฉะนั้น อ่ามันก็คือระนาบ x บวก สาม y บวก z เท่ากับหกเราจะเอาตัวนี้ไปใส่เลยไหมคำตอบก็คือไม่ใช่ไม่ได้อย่างนั้นใช่ไหมเพราะว่าเราอยากจะรู้ z เราก็เลยต้องแก้ออกมาเป็น z เท่ากับ หกลบ สาม y ลบ x อ่ะเราก็เลยรู้ว่า integrate dz เนี่ย จะเริ่มจากศูนย์ไปถึงหกลบ สาม y ลบ x นะครับจะได้อะไรเราจะได้อินทิเกรตสามชั้นเหนือบริเวณ g dA ของฟังก์ชัน x เนี่ยก็เป็นอินทิเกรตสามชั้นของ x เหมือนเดิมแต่เป็น dz dy dx z เรารู้อยู่แล้วนี่นะเราเขียนมาแล้วว่ามันเริ่มต้นเริ่มต้นจากศูนย์ไปถึงหกลบ สาม y ลบ x อ่ะแล้วขั้นต่อไปก็จะเป็น y y เนี่ย อ๋อ y กับ x ก็จะเป็นศูนย์ถึงหกกับศูนย์ถึงหกลบ x ส่วนสาม อันนี้ก็จะเป็นคำตอบของเรานี่เอง นะก็คืออ่าแต่ละขั้นเนี่ยเราต้องอินทิเกรตประมาณนี้ ตัวนี้เกิดจากเข้าอะไรออกอะไรและตรงนี้เนี่ยเกิดจากการทำพื้นที่สองมิตินะครับ อ่ะแต่นั้นคือไม่ใช่ประเด็นส่วนหลังเนี่ยถ้าเกิดอยากให้ทำก็หวังว่าทุกคนจะทำได้แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยคือส่วนแรกก็คือ ตั้ง integrate ตรงนี้เนี่ยมาได้ยังไง นะครับอันนี้คือประเด็นสำคัญของเราเนาะ ดูเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งตัวในสุดเนี่ยเกิดจากการวิ่งว่าเข้าตรงไหนออกตรงไหน ส่วนตัวข้างนอกเนี่ย เกิดจากการยุบลงบนแกนเดี๋ยวจะไปดูตัวอย่างต่อไปซึ่งตัวอย่างต่อไปเนี่ย เราจะอยากให้ทำตัวอย่างต่อไปเนี่ยเราก็จะทำเหมือนตัวอย่างเดิมเลยเป็นตัวอย่างเดิมเนาะแต่ว่าเราจะบังคับให้ทำ dy อยู่ข้างใน โอเคถ้าอยากทำ dy อยู่ข้างในแล้วก็ dx dz ลำดับสักอย่างหนึ่งอยู่ข้างนอกต้องทำยังไงอันนี้เนี่ยไอเดียก็จะเหมือนกันก็คือเอ่อทำจับคู่ dx dz ข้างนอกไว้ด้วยกันแล้วก็ dy ไว้ข้างใน ก็ ขั้นแรกก็คือหา dx dz หรือไม่ก็ dz dx ก่อนแล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหนเนาะและอีกอันหนึ่งก็คือเราก็จะหา dy เนาะอ่ะ แล้วหลักการเนี่ยก็คือ ทำเหมือนอันที่แล้วเลย อันที่แล้วเนี่ยเราจะหา dx dy ก็คือเราก็ดูภาพฉายลงบนแกน x y เนาะอันนี้เนี่ยเราก็ดูเงาหรือภาพฉาย บนแกน xz แทนก็ดูว่าปริมาตรหรือ รูปทรงของเราอะถ้าเกิดฉายบนแกน xz หน้าตาจะเป็นยังไง ส่วนถ้า integrate บนแกน y แล้วก็วิ่ง วิ่งตามแกน y ก็คืออ่าเราดูว่าถ้าเราวิ่งตามแกน y เราจะเข้ารูปทรงเราที่ไหนเราจะออกจากรูปทรงเราที่ไหน อ่ะมาลองดูดีกว่าเนาะถ้าตัวอย่างเดิม โอเคอ่ะจงเขียนปริพันธ์ของตัวนี้ จงเขียนขอบเขตปริพันธ์ของตัวนี้อ่าเมื่อ g เป็นรูปทรงสามมิติที่มีคำอธิบายคล้ายๆกันอันนี้ผมเปลี่ยนสมการหน่อยเป็น สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย บวก z เท่ากับ สิบสองอ่าแต่ว่าอันนี้จะเน้นย้ำนิดนึงว่าเราอยากจะเห็นขอบเขตเฉยๆ เราไม่ต้องคำนวณปริพันธ์ นะเพราะว่าเราอยากจะเห็นว่าขอบเขตมันเป็นยังไง อ่ะเราต้องทำยังไงอันนี้เราก็จะวาดรูปออกมาก่อนขั้นแรกนะว่ารูปมันเป็นยังไงปึ๊บอ่ะ สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย บวก z เราจะวาดได้ยังไงวิธีการก็คือคุณก็หาจุดตัดแกนเนาะอันนี้เนี่ยเราก็มองได้ว่าจุดตัดแกน x อันนี้วิเคราะห์ให้ดูนะจุดตัดแกน x คือ y เท่ากับ z เท่ากับศูนย์ตรงนี้ก็จะหายกลายเป็น x เท่ากับหก อ่า จุดตัดแกน y ก็ x เป็นกับ z เป็นศูนย์ก็ได้ y เท่ากับสี่ ส่วน z ก็จะเป็นสิบสอง นะก็ x ก็จะเป็นหก y ก็จะเป็นสี่ z ก็จะเป็นสิบสองก็จะสูงสูงหน่อย ฐานก็จะเตี้ยๆแต่ว่าก็จะอ้วนมาหน่อยทางแกน x อ่ะเราอยากจะทำ dy ข้างในอ่ะโจทย์คือ โดย ให้ ตอบเป็นรูป integrate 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 dy dz dx อ่ะสมมุติว่าเขาอยากให้เราทำอย่างนี้ dy อยู่ข้างใน dz dx อยู่ข้างนอกต้องทำยังไงอ่ะ dy อยู่ข้างใน dz dx อยู่ข้างนอก dz dx เราก็ทำ dz dx ก่อนอ่ะเราก็ ทุบมันลงมาเนอะอันนี้คือแกน xz ให้มองว่าเรามีค้อนอันใหญ่ๆค้อนวาดยังไงเนี่ยเนอะแล้วเราก็ทุบพื้นที่ตรงเนี้ย เออให้มันแบนติดเออผนังไปเลยให้แบนๆติดตรงนี้ไปเลย อ่ะแล้วเราก็ดูว่าแล้วเราก็ดูว่าผลที่ได้เนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะผลที่ได้เนี่ยมันก็ควรจะเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้บน x เป็นหกบน z เป็นสิบสอง ใช่ไหมแต่ว่าอ่าถ้าเกิดเราจะหาสมการนี้ออกมามันก็ทำได้แหละแต่วิธีการที่ง่ายกว่าก็คือให้ ดูว่า เส้นตรงนี้เนี่ยมันเกิดจากการที่เราเอาอ่า ระนาบของเราอะมาตัด ระนาบของเรามาตัดระนาบ xz บวก สาม y บวก z เท่ากับ สิบสอง ตัดระนาบ xz ก็คือได้ y เท่ากับศูนย์นั่นเอง ก็คือสรุปสุดท้ายแล้วเราได้ x บวก สอง x บวก z เท่ากับ สิบสอง อันนี้คือสมการของเรานั่นเอง สอง x บวก z เท่ากับ สิบสอง โอเคแล้วยังไงต่อ เนาะอันนี้เราก็จะรู้แล้วว่าบริเวณตรงนี้เนี่ย เราจะทำได้ยังไงโดยถ้าเกิดเราจะทำ dz dx ใช่ไหมเราก็ต้องดูว่า x เนี่ยจากอะไรเป็นอะไรใช่ไหมขอบเขตด้านนอกคือค่าคงที่เราก็จะรู้ว่า x เนี่ยจากศูนย์ถึงหกเพราะมันเขียนว่าหกอยู่ตรงนี้ ส่วน z เราก็ต้องรู้ว่า z มันวิ่งทางนี้เราก็ต้องมองว่า z เนี่ยเข้าที่อะไร ออกที่อะไร z เข้าที่ตรงนี้ ซึ่งซึ่งซึ่งก็คือแกน x ใช่ไหมตัดแกนเอ่อ x z เป็นศูนย์เราก็จะบอกว่าเส้นเริ่มเส้นเริ่มจากศูนย์และไปจบที่เส้นนี้ซึ่งเส้นนี้เนี่ยเราเขียนออกมาได้แล้วว่าเป็นสมการ สอง x บวก z เท่ากับ สิบสอง ก็คือ z เท่ากับ สิบสองลบ สอง x นั่นเองครับ อ่ะส่วนตัวข้างในเกิดอะไรขึ้นส่วนตัวข้างในก็จะกลายเป็น dy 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 วิ่งทางไหน dy วิ่งจากซ้ายไปขวาถูกไหมเพราะว่า y มาทางนี้เราก็ต้องดูว่า y เข้าอะไร ออกอะไร ใช่ไหมทางเข้าของ y มันอยู่บนแกน xz บนอยู่บนระนาบ xz เราก็บอกได้ว่าเป็นศูนย์แต่พอตอนออกเนี่ย มันออกบนระนาบที่เขาให้มาตอนต้นก็คือออกบนระนาบนี้ ซึ่งแก้ออกมา y แก้ y ออกมาก็ได้เป็น สิบสองลบ z ลบ สอง x เอ่อ สอง x บวกอะไรเนี่ย สาม y บวก z เท่ากับ สิบสอง ผมเปลี่ยนสีนิดนึงปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราก็ได้ว่า y เท่ากับ สิบสองลบ z ลบ สอง x ส่วน สาม แล้วก็บอกว่าทางออกมันเนี่ยมันคือ สิบสองลบ z ลบ สอง x ส่วน สาม dy อ่ะเราก็จะสรุปได้ว่าคำตอบของเราเนี่ยจะได้เป็นอินทิเกรตสามชั้น d z เอ้ย dy dz dx โดย dx ผมเขียนกล่องให้ดูว่าผลสองอันได้มาเป็นอะไร เนาะ dy ข้างในเป็น ศูนย์ถึง สิบสองลบ z ลบ สอง x ส่วน สาม dz เป็น ศูนย์ถึง สิบสองลบ สอง x และข้างนอกสุดเป็น ศูนย์ถึง หก อ่ะแล้ว ฟังก์ชันข้างในก็ยังเป็นฟังก์ชัน y เหมือนเดิมนะครับโอเคอ่ะก็ประมาณนี้ อ่ะวันนี้ก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนดีกว่าก็จะมีตัวอย่างแค่นี้เนอะแล้วเดี๋ยวตัวอย่างเพิ่มเติมเดี๋ยวเราไปดูกันในเอ่อ session ที่เราจำทำโจทย์เพิ่มเติมกันแต่ว่าหลักการก็จะมีอยู่แค่นี้แหละถ้าเกิดคุณอยากจะได้อ่าบนพื้นที่อะไรคุณก็ทุบมันลงมา เนาะแล้วก็ตัวข้างในสุดคุณก็วิ่งตามแกนนั้นเข้าตรงไหนออกตรงไหนก็เขียนมันออกมานะครับโอเคอ่ะถ้าเกิดเอ่อมีอะไรพิมพ์ถามผมได้ถ้าเกิดไม่มีอะไรแล้ววันนี้เจอกันแค่นี้ครับสวัสดีครับ